นี่ครับ เครื่องเก่าลูกค้าครับ เครื่องเครื่องเพิ่นยังดีอยู่เอาลองมันกันได้ เครื่องเจ้าเดียวมาได้นี่ อันนี้รอบเบาแล้วครับเอาเดินเดินไปเลยครับ เดินเลยเติมคันเร่งขึ้นนิดนึง อีกนิดนึงนิดนึง แต่มันมีรอบเครื่องขึ้นมาอ่ะโอเค อ่ะ อ่ะเติมคันเร่งอีกก็ได้ยักหน่อยนึงเติมคันเร่งยังไว้ไว้ลองมึง ในรอบเบาครับ แมน มันปรับลึกปรับตื้นเนาะ ผ่านแหวก ใส่ได้ครับ เครื่องดีครับ เครื่องยังยังดีๆอยู่ โอเคย่ามยศยศกับพักกันนะกลับไป แมนครับ อ่ะบ่อยาก มันเลี้ยวยากวะ
แต่บ่ยากปานใดครับ
เบาๆง่ายๆครับ
แต่ว่าเขาเขาเขาเลี้ยวเองเลยเนาะ
แมนครับเลี้ยวมันเลี้ยวยากอยู่วะ
บ่ครับบ่
เบาๆ
เวลาเขาจะเลี้ยวอันอ้อมใกล้ๆเขาก็ผ่อนคันเร่ง
แมนครับ